วีออสเก่งนะ สีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหลัง
นี่ตัวมันเองเลยป่ะ
ใช่นำทางมาตอนนี้
อ๋อ
กระทุ่มแพ้ว
ใช่
นี่เอาเก่งไม่ได้นะฮะ อย่ารั่วนะมึงทำตามที่พี่เดชเขาว่านะ ทีมพี่อยู่ทีมพี่กรม นี่โต๊ะสนุก นี่คือทางออกนะครับ เราจะหาทางจอดให้ได้นะครับต้นอย่างนี้
เกือบสุดท้าย
แต่ต้องเกิดสุดท้าย
รอบสุดท้าย
เพื่อ รบกวนบาบู3นำเรียนบาบู1ภารกิจ มา39เลี้ยวมาทางโลตัสใช่ไหมเลี้ยวขวา โอเคโอเค ได้
ครับผมสบาย หน้ารถตัด
ท้ายไอเนี่ยตรงจังเจ้าลิสซิ่งก็ได้พี่ไฟแนนซ์รถยนต์เลยนะได้เลย
ทราบ
ขับเองเหรอพี่
เชื่อผมสิ
นี่อ่ะ ไม่ไปอีก
ไม่โอออกยาก
นี่
ไม่ดีออกลำบาก นี่เลย
คันนู้น จอเนี่ยมันเข้าจอมีออนสีขาวกำลังจะผ่าน01แล้ว
มาจอดตรงนี้เลย
ข้างเราแน่นอนเลย เลย
โอ้ฟิล์มดำปึ๊ดเลย
ใช่ใช่
มี มันอยู่ทราบยังไม่จอดนะยังไม่จอด
ไม่ยอมจอดวะ
มันดูก่อน โอ้โหอยู่ในรถ แม่งเลยมันอยู่ในรถเอาดิ สัตว์
เฮ้ยหยุด เฮ้ย เฮ้ย
เร็ว
แจ้งโทรศัพท์เข้าเส้นบ้านข้าง
หมดแล้ว หยุดเลย
เร็ว กูบอกให้ขึ้นมาทางนี้ไง
คนหนึ่งมีคนหนึ่งสองคน อีกคนหนึ่งอีกคนอยู่ไหนอีกคนอยู่ไหน
เฮ้ย
มีคนหนึ่งคนครับ
ไปหลังไอ้สัส
ขึ้นมา
ฮะไม่รู้อะไรอ่ะ
ไม่มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วไอ้ตีไอ้ตีอ่ะ ไอ้ตีอยู่ตรงนี้
รอกำลังก่อนล้อมมา
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้
เดี๋ยวเอาก่อนเดี๋ยวก่อน
คนหายตัว
มันอยู่ในรถยังมีไหมดูดิ
ปืนมีนะวางนะหมอไม่มีนะ
มันมี
เอามา
เอามา
ยังไม่เห็นไม่เห็นเอาไว้
มันอยู่ในป่าหญ้านี่แหละ เพราะยังไม่มีใครวิ่ง ยิงเลย ขาชี้ขาชี้พวกขาชี้ดู
ใช่ป่ะ
ใช่ไหม
ใช่ป่ะ เห็นขาแล้วไม่จบ
ไปเลยครับไปเลยครับ
ขึ้นไปบนเนินขึ้นไปบนเนิน
ขึ้นไปเลย
ออกให้น้องไป น้ำมาทักกันอีกรอบนึงแล้วมาตกน้ำตรง เขตเข้าวัดซ่าเนี่ย ยังไม่ได้คน
ผมว่ามันน่าอยู่ในรถอ่ะ
ไม่
โดนยิง
น้ำมันลก เฮ้ยรถเลือดอะไรวะเลือดมันนี่แหละ
เลือดมันนะคงจะโดนยิงมั้ง
โดนยิงเหรอโดน
โดนอะไร
มันโยนพื้นทิ้งไปไหนพี่ ไกลใช่ไหม เฮ้ย ไอ้สัส มึงมากันตัวเหรอ มึงมากันตัวออกไป แล้วมึงโดนปืนไหน ปืนมีกี่กระบอก สองทิ้งหมดยัง
ทิ้งไหน
ทิ้งลง
นี่มะพร้าว
ไอ้ทอมเห็นไหมเห็นตัวไหม
เห็นตัวไหม
ยิงปืนยิงอ่ะเห็นตัวไหมดูเนี่ย
เอาเห็นตัวเปล่า
เห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ยดูไว้ดูไว้ดูไว้อย่าไป
เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวไป
แป๊มแป๊มแป๊ม เฮ้ยรอ
แป๊บแป๊บแป๊บ
ไปดิไปดิวิ่งดิ
ที่เหลือเข้านี่อะไรครับ
ทำอะไรครับ
นี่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  นี่นี่นี่ใต้ยาเนี่ย
ขึ้นมา
เนี่ย เร็ว
ยาโผล่แล้วยาโผล่แล้วเหลือไหนยาโผล่แล้วยาโผล่แล้ว
เร็ว
ยาโผล่แล้ว
มันขึ้นไม่ขึ้น
ไหนวะนี่ตรงข้างหน้าเลยกองผักเกษตรนะครับที่ดอกเหลืองครับดอกกระชูดอ่ะ
ตรงต้นนี้ไงตรงต้นเตี้ยนะ
อ๋อเฮ้ยออกมาเฮ้ยออกมา ยากระดิก
ไอ้ดี
มา
นั่นแหละ
เร็ว หนึ่ง สอง สี่ ยาก เฮ้ยออกมา
พี่เด็
เร็ว เร็ว
เร็ว
ขึ้น
ขึ้นไม่ขึ้นไอ้สัตว์
นี่ไง
นี่ไง
แล้วกระดิกแล้ว
ยิงซ้ำนะ
กระดิกแล้ว
เสียงนี้เสือ
เนี่ยกระดิกแล้วเนี่ยกระดิกแล้วกระดิกตัวเลยมือโผล่แล้วมือโผล่แล้วหัวโผล่แล้วหัวโผล่แล้ว
ยกมือขึ้น ยกมือ ยกมือสองมือยกสูงสูง ยกสูง
ขึ้นมา
หันหน้ามา
ขึ้นมาเลยเออ
เร็วทางนี้ขึ้นทางนี้ ขึ้นมา เร็ว ชูมือขึ้นชูสูงสูง
ชูมือ
ชูมือขึ้นเร็วเดินนะขึ้นมาเลย
อยู่มีครับ
บอกให้มึงเดินมา
เดินมางี้
ลงไปซ้ำเลย
ยัง
ก๊อปดิก๊อป
อย่าเพิ่งเข้ามา
ขึ้นมาขึ้นมา
ยกมือสูง เร็ว
หัวเร็ว
มือจับหัว มือบนหัว
ขึ้นมาขึ้นมา
ปั๊มหน้าลง
เร็ว
ปั๊ม
เร็ว มือไม่หลัง ลุก ไปไล่ให้แน่นให้แน่นให้แน่นแน่นแล้ว
เอาตัวมา
ไป
ลุก บอกอยู่ไหน
เอาเสื้อมาคุมหัวหน้าคุมเสื้อคุมหน้าไป เสื้อมาคุมหน้าไป ข้างหน้าพี่
พี่มากับรถแท็กซี่ผมอ่ะ
ไม่มี
ปืนอยู่หลังรถ จมน้ำอยู่เปล่า